ทอนตังค์ผิดไหมเนี่ย พี่ให้แบงค์พันไปนะ
หนูท อนถูกแล้วนะคะ เมื่อกี้หนูให้พี่แบงค์500หนึ่งแบงค์แบงค์100สี่แบงค์แล้วก็แบงค์50แบงค์ค่ะ
เด็กใหม่ปะเนี่ย
มีอะไรเหรอคะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีจ้า
หนูมาสมัครงานช่วงปิดเทอมมาค่ะ พอดีว่ามีงานอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
เออพอดีเลยร้านเจ๊อะตอนกลางวันน่ะคนเยอะมากเลยเดี๋ยวตอนเที่ยงเนี่ยก็ลูกค้าเยอะแล้วนะแต่ไม่ต้องกลัวเหนื่อยหรอกทำงานร้านเจ๊อะบ่ายสองอะก็ขายหมดแล้ว
โอเคค่ะเจ๊
อ่ะมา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 ขยันจังเลยนะเป็นนักเรียนอยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะเข้ามานี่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  อ่ะ เดี๋ยวไปเก็บ
ขอบคุณมากมากเลยนะ
โต๊ะนั้นก่อนเลยนะโต๊ะนั้นนะ
ได้ค่ะ
น้องคะสั่งก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
น้องคะ เก็บตังค่ะ
อ๋อค่ะ ของพี่50 บาทค่ะ
พี่มีแต่แบงค์พันนะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
1,950นะคะ
น้องคะรีบๆหน่อยนะคะพี่หิวค่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ
น้องคะ ทอนตังค์ผิดไหมเนี่ย พี่ให้แบงค์พันไปนะ
หนูท อนถูกแล้วนะคะ เมื่อกี้หนูให้พี่แบงค์500หนึ่งแบงค์แบงค์100สี่แบงค์แล้วก็แบงค์50แบงค์ค่ะ
เด็กใหม่ปะเนี่ย
เออเมื่อกี้
ทำไมทอนให้พี่แค่นี้ ไหนเจ้าของร้านอยู่ไหน
เอ้ยพี่คะแต่ว่า เมื่อกี้
เจ๊ เจ๊ เด็กใหม่อ่ะทอนตังค์ผิดอ่ะ
มีอะไรคะโวยวายเสียงดังโวยวายอะไรกัน
เนี่ยเมื่อกี้ฉันให้แบงค์พันไปอ่ะ
เขาบอกว่าหนูทอนตังค์ผิดอะค่ะพี่
โอ้ขอ
มันต้องทอน950สิ
โอ้ขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยค่ะเดี๋ยวฉันให้เท่าไหร่นะคะขาดไปเท่าไหร่นะ
ขาดไป500ค่ะเออ
500ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
เนี่ยวันหลังดูดีๆด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทอนผิดก็ไม่เป็นไรไปไปไป
ตั้ง 500
ไปล้างจานไปลูกไป ขอโทษด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
จ้า เฮ้ยดีนะเนี่ย เจ้าของร้านเนี่ยเขารับผิดชอบอ่ะ ไม่งั้นอ่ะฉันโพสต์เฟซบุ๊กแล้วนะ
ก็มัวแต่เถียงกันแล้วฉันจะได้กินไหมวันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
เจ๊คะหนูขอโทษเจ๊นะคะ
ไม่เป็นไรแล้วไปทอนตังค์อีท่าไหนแล้วทอนตังค์ให้เขาผิดเนี่ย
แต่ว่าเมื่อกี้หนูทอนตังค์ถูกแล้วจริงๆนะคะเจ๊
เธอแน่ใจเหรอว่าเธอทอนถูกแล้ว
แน่ใจค่ะ แต่ว่าลูกค้าคนเมื่อกี้แปลกๆมากเลยค่ะ ร้านเจ๊มีกล้องวงจรปิดไม่ใช่เหรอคะ
เออจริงด้วยร้านฉันมีกล้องวงจรปิดนี่นา เดี๋ยวเปิดดูก็จะรู้ว่าใครผิดใครถูกกันแน่ ดูสิดูสิ
นี่ไงคะเจ๊
เฮ้ย นี่ร้ายนักนะแอบเอาเงินหนีบจักแร้เหรอเนี่ย
หนูบอกแล้วไงว่าหนูทอนตังค์ถูกจริง
นึกว่าคนอื่นไม่รู้เหรอเนี่ย แต่ไม่เป็นไรไอเนี่ยมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊ทุกวันเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊จะจัดการต้องทำแบบเดิมแน่เลยคิดว่าเราไม่รู้หรือไง
ๆจัดการเลยนะคะเจ๊
ไปทำงาน
เจ๊นั่นไงมาแล้วเจ๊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 นั่นไงมาแล้วเจ๊
อะไรของแก
อุ้ยอะไรมาดูดิลูกค้าคนนั้นมาแล้ว
ฉันรู้แล้วอย่าเสียงดังฉันจัดการเอง
เส้นเล็กเหมือนเดิมนะคะ
ได้ค่ะนั่งก่อนนะคะ
เก็บตังค่ะ
550 บาทค่ะลูกค้า
550 บาทได้ยังไง มัน50 บาทไม่ใช่หรอ คิดตังค์ผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผิดค่ะถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ
อะไรเนี่ย ไม่ได้การศึกษาเลย อะไร ก๋วยเตี๋ยวชามละ50คิด550
อ้าว550จริงๆนะคะคุณลูกค้าฉันคิดถูกแล้วค่ะ
อะไรเนี่ยเจ๊ คิดเงินผิดอีกแล้วเนี่ย
มีอะไรเหรอคะคุณลูกค้า
ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวเนี่ย50 บาท คิดฉัน550เนี่ย
เอ้า510ก็ถูกแล้วไงคะ
มันถูกยังไงเนี่ย อะไรสองคนเนี้ย
คุณคิดดูดีๆนะคะ เมื่อวานน่ะ คุณน่ะโกงเงินทอนฉันไป500 บาท
ใครโกงฉันไม่ได้โกงนะ ไหนหลักฐานอย่ามาพูดมั่วๆแบบนี้นะกล้องวงจรปิดก็ไม่มี
มีสิคะคุณขาเห็นฉันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกระจอกกระจอกเล็กๆแบบนี้ฉันก็ทันสมัยนะคะร้านฉันน่ะติดกล้องวงจรปิดทุกซอกทุกมุมค่ะ
ใช่
ถ้าคุณไม่เชื่อนี่ค่ะ
ไหนกล้องวงจรปิดฉันไม่เห็นสักตัวเลย แล้วนี่มาจากไหนเนี่ย มีกล้องวงจรปิดได้ไงเนี่ยทำไมฉันไม่เห็นน่ะ
จ่ายมา550 บาทค่ะให้จบที่นี่หรือจะไปจบที่โรงพัก
อ่ะ550
แล้วอย่าไปทำกับใครอีกนะคะคุณอายเขาไหมล่ะคะโกงค่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ฝากไว้ก่อนเถอะ
อย่าลืมมาเอาคืนนะคุณ มาตรงนี้แหละปิดประตูปิดประตู เอาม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 า นี่ค่าแรงของเรา
ขอบคุณค่ะ
เราอ่ะก็ต้องดูหน้าดูหลังด้วยนะคนสมัยเนี้ยไว้ใจไม่ได้หรอกนิดๆหน่อยๆก็โกงกันละไม่รู้หรือไงว่าเขาทำงานน่ะหาเงินกันยากจะตาย แต่มาใช้วิธีอย่างเงี้ยโอ๊ยไม่ได้ผลหรอกสมัยเนี้ย ไปกลับบ้านกลับบ้าน
ขอบคุณนะคะ
แล้วเก็บตังค์ใส่กระเป๋าด้วยล่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ